กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำบ้านนาอีกพี่น้องจ๋า วันนี้มาเที่ยวท่าฝรั่งพี่น้องหลังจากมาแต่ อัน ทำนางแอ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อด้วยท่าฝรั่งพี่น้อง เป็นครั้งแรกและบุญตาอย่างยิ่งพี่น้องเอ้ยได้มาเที่ยว ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณลุงพลเนาะพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นมาพาเที่ยวพี่น้องจ๋านี่ได้รถตู้พี่น้อง รถตู้คันมาเริ่มเลย เขาจ้างมาสี่ห้าพันพี่น้องที่แรกกัน หากเพิ่นรุดให้เด้อสี่พันห้าเนาะพี่น้อง ค่ารถน่ะห้าพันแต่เพิ่นไปรับฮอดบ้านเราเลยเด้อพี่น้อง ฮอดบ้านนาโมง ซอดท่าแขก สิบเอ็ดที่นั่งพี่น้อง นี่สิเป็นท่าฝรั่งอันนี้สิเป็นรถ อ้าวพี่คำซื้อยังลูก
มาจ่ายไหม ดีจ้า
พี่คำซื้อยัง กระแลม
อ๋อ
สวัสดีปะลุงและเท่าไรนะ
เจ็ดพัน
สิบบ่
เจ็ด
เจ็ดเออ ฮอดแล้วพี่น้อง ไป อืมงามอะไรพี่น้อง โพดโพ อืม
เกาเหลา มึงมาเบิ่งปลาดิ
เห็นแล้วเห็นก่อนมึงอีก
แม่นบ่เลย ปลา พี่น้อง มันก็บ่เป็นตาอยากมาแล้วนี่นะ
อืมพี่น้องงามแท้งามว่า อันนี้สิเป็นหม่องล่องเรือเนาะ
ครั้งแรกที่ได้มาจากฝรั่ง
อืม อยากล่องเรือเลย อยากขี่เรือ
โอ้เฮ้ย ทำไมนั่งตัวไหนก็ได้เฮ้ยผู้
หึ
ไปปะลงไปนะ
ไป กินข้าวไป
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาทเด้อ
เจ็ดสิบพันค่ะ
เอาไปนั่งซื้อหน่อย
แม่เจ็ดสิบพันเลย
เอาไปนั่งซื้อเจ็ดสิบบาท ขาสั่นเลย
นะพี่น้องวิวงามนะพี่น้องเนาะ
เอาว่าขึ้นมาเต้นอยู่ในเทิง
แล้ว
หมดทุกคนหรือว่าเจ็ดสิบ
แมน
นี่เอาก็มันมีเพื่อนเอาซื้อ
ผู้ห้องผู้เขาจะเอาหนัง
เอาก็มีเพื่อน
งามพี่น้อง
บ่ตูบนี่มันใหญ่มันกว้างนะ
จะขี่เหือเด้เขาจะขี่เหือนะ พายเหือพี่น้อง
เออนางนี่ก็ได้ อีเดมีเฮือน
นี่เดี๋ยวก่อนลงไป
งามแห้งพี่น้องจ้า
ลงไป
อ๋อพี่น้อง
การน่ะพี่น้องเอ้ยสิคือแน่
สงกรานต์ไปแต่อยากมาเที่ยว ล่องเรือ ไป กลับออกมานี่
ไหวห้าม ไม่มัน ไปสิมันนั่งนั่งก็ได้
อันนี้มาฮอดนครพนมแล้วพี่น้อง ฝั่งแต่ว่ามันฝั่งไทยเลยตรงขามกับนครพนมบ่ ขามไปที่นครพนมบ่
เออนครพนม
แม่นแท้
นครพนม
ถึงนครพนมแล้วจ้า
มาพนมบ่นี่น่ะ
อ่า
แม่น สบายดีเด้อพี่น้อง
นครพนม
เอฟ ซี นครพนมเด้อขามไปก็ฮอด นครพนม เฮาก็เห็นนะเฮ้ยเนาะ กราบทักทายอันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้องเด้อฝั่งไทย มื้อนี้อัน แล้วแล้วเพิ่นพามาร้านอาหารเนาะพี่น้อง
แม่ห่านเพิ่งก็มี
ฮะ
แม่
มันมันสิมีแบบว่าถ้าอยากหยังกะ ถ้าอยากหยังกะสั่งได้ กินข้ามระวังรถ ห้านโลลาเซ็นเตอร์ฟอยพี่น้อง
เอาเอาหางพี่เนาะ
มีมีเห็นว่ามีใหญ่
เขาอยากไปถ่ายรูป เขาเคยไปถ่ายยังไง
ตรง ตรงนี้ ถ้าของเธอเดินเด้อ อ่าเธอยิ้ม
ไปถ่ายรูปไหน
อ่า มีใหญ่คิดครับนั่งไหม เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกพี่น้องจ้า มันสิมีศูนย์อาหารอยู่นี่นะพี่น้อง น้ำพุน้ำพุ หาขี้ข้ามยืน เป็นศูนย์อาหารนะพี่น้องสิมีครบเบิด โอ้ มีผัดไทยนำพี่น้องจ้า อาหารเป็นเป็นศูนย์อาหารเนาะ
ช่วยยิ้มหนัง
โคตรโคตร ขนมปัง กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปัสมองสุบอน มื่อนี้มาพบมาพอกับซองแม่ขิงคำบ้านนายามเศร้าๆพี่น้องจ้า ฮะ ใครสิมาเอา
น้อง ไม่พอ
บ่ได้เมื่อบ่
บ่ได้เมื่อ สบายดีป่าลุง
อืม
สบายดีป่าลุง
โอ้มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะ
มันตื่นแต่เด็กหนึ่งเขา
อ๋อ
ตื่นแต่เด็กหนึ่งเขา
หนึ่งข้าวกินเองบ่บัดนี้
นึ่งเขาให้แม่
เอาแม่ไปยังคือคือหนึ่งหายลูก
แม่บอกให้ลูก
เอามาแต่บ้านเหรอวะนี่
โดย
เออสภามาแต่เช้า เมื่อบ้านแม่ มานอนอยู่ผู้บ่
โดย
เฉพาะกายมาบ่มีไผมันสมอย เมื่อนอนพุ่น
โดย
บ่บ่ได้ไปอยู่พี่บ่ซะ
บ่บ่ได้มา
เที่ยวเอาบัดนี้
โดย
เมื่อผู้เลยบัดนี้
ก็เที่ยวไปเที่ยวมานะ
ก็ว่านอนนำแม่เลย
บ่ได้นอน นอนแต่ เมื่อวันศุกร์วันเสาร์บางเทื่อก็เมือบางเทื่อก็บ่เมือ
อืมน้องลุงโทรหาอยู่บ่
บ่ได้โทร
คือบ่โทรหาเพิ่นแน่
มันบ่มีหนี้ บ่ได้เติมหนี้
เอาเงินเบิดติเอาให้น่ะ
บ่ได้เบิดแต่ว่าบ่ได้เติมแม่บ่ให้เติมแม่บอกให้โฮมไว้
อืมบ่เคยโฮมไว้จักเทื่อดอกเบิดคุเทื่อ
เอาอีดีแล้วก็เอาไปซื้อแบบนี้ ก็เบิด
เหลืออยู่ติโฮมแต่ละเทื่อ
บางเทื่อก็เหลือบางเทื่อก็บ่เหลือ
คือว่าเหลือเราบ่ได้โฮมบ่เหลือจักเทื่อ สองสี่
โฮมไว้เทื่อหนึ่งมันเหลือผัด
ฮะ
ไปโฮมไว้เทื่อหนึ่งมันเหลือผัด อาจารย์ว่าโฮมไว้ห้าสิบอาจารย์ให้ว่า เอามาให้ห้าสิบก็เลยเอาให้เพิ่นซะ
อืม เงินอันนี้ก็เป็นส่วนที่ลุงลุงฝากมาไว้ให้พี่น้อง อ่าทุกทุกทุกวันจันทร์เนาะเราสิเอาให้เพิ่น พอดีอันนี้ก็จะเป็นจันทร์ที่สองทุกเดือนแหละพี่น้องที่ลุงลุงฝากมาไว้เป็นทุนการศึกษาให้น้องปูน้องแป้งเนาะ ให้คนละร้อยสาบาทพี่น้อง อาทิตย์หนึ่ง ก็ตกคนละ ร้อยสาบาทร้อยสาบาท สองคนก็สองร้อยสี่สิบ ทุกอาทิตย์เนาะพี่น้องทุกทุกวันจันทร์หรือว่าทุกเดือนแหละลุงลุงก็ เป็นทุนการศึกษาให้ ถ้าบ่ได้ลุงลุงก็พู้นแหละพี่น้อง คงมีโอกาส รถไฟฟ้าก็เพิ่นซื้อให้ วันเสียนะบ่ไปโรงเรียน ทิ้งคำบ่ไปบ่ ไปล้างหน้า ไปโรงเรียน อ้าวเงิน หนึ่ง
ขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อที่ฝากเงินที่การทุนศึกษาให้น้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมั่นยืนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน
มีบุญหลายเด้ที่พี่น้องลุงอุปถัมภ์เนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญของปู่ของแป้ง แม่บ่ได้ให้เงินบ่ซะ
หายเก้าบาท
ให้ชาวบาท
เลย
เราก็บ่ได้หาหยังนะ เฮ็ดหยังซะเมื่อวะ พากันเฮ็ดหยังอยู่เรือน
พอชวนเผาเตา
โหสวน
เลย
ปลูกผัก
โดย
ปลูกหลายบ่
ลาย
ปลูกผักหยังเด้ผักชีมีอยู่
ก็มีมีแต่ผักหอมป้อมแล้วก็ผักกาดกะหากำลังใหญ่
โอ้
แล้วก็ผักบัวแล้วก็
ก็เรามีผักชี มีผักชีเอามากินแหน่
บ่มีผัก
เอื้อบ่มีผักชี
แล้วกระเทียม
อีแม่ก็บ่ได้ปลูกผักชีมีแต่ปลูกผักหอม อืม
อืม
หอมบัวแล้วก็ผักกระเทียม
ยังอยู่หน้าพุ
โดย
เออ
เขาเจ้าอยู่นากับอาแปะสองคน
บ่ได้เข้าบ้านบ่
ปีหน้าพุ่นแหล้วสิเข้าเทื่อกะกันเท่า
มีงานได้จักหน่อยบุญบ้านนะบ่ เอาคือบ่ได้พอดเนาะข้าวสวานนี่
บ่ได้เพาะ
บ่ได้พ้อน
เขาเขาบ่ได้เอาเข้าบ่
โอ้ยเขาบ่ได้ขาวน้องขาว
อืม
เพาะบ่เป็น ตามหมู่
ตาหมู่แล้วมันลง
บ่ บ่เคยเพาะอันเด้เพาะอันมีแต่อาจารย์มีแต่ครูคัดออก
เนาะ
โดย
เมื่อวานนี่เราเห็นนั่นคือว่าเห็นเขาจะไปเพาะอยู่โรงเรียน เอื้อยแนมเห็นหาอยู่คือบ่เห็นปูแป้ง
มาคุณบ้านเฮาโคกนี่ปีนี้เขาเจ้าฟ้อนหลาย
เห็นอยู่
เขาเจ้าอันหยังวะ
จะไปอยู่แหละ
ฮะไป อืมเอื้อยไป
ไปขายเครื่องบ่
บ่ไปเที่ยวซื่อ
อ๋อ
น้องน่ะบ่ได้ไปตะกี้เขาเจะว่าสิมาเอาแต่บ่ได้ไป
บ้านใกล้กันบ่
โดยย่างลัดบางเทื่อก็ย่างลัดหวยมาย่างลัดหวยมา
เออ แสดงว่าบ่ได้ไกลกันเนาะจากละหาโคกกับบ้านกุฎีเนาะ
ความทางไปกับบ้าน
ที่เราไปงานหม้องใดล่ะพี่น้องงานประธานนะใกล้ๆกับบ้านน้องปูน้องแป้งมี เอฟ ซี ถามหาเออก็ลืมคือสวดแม่นเพิ่นน่ะน้องปูน้องแป้งบ่ได้มาบ่
แม่แม่แม่สิว่าถ้าอยากมาก็ให้แม่มาส่ง
อืม
แต่แม่ขับรถบ่แข็ง
แม่นหั้นแหล้วมันไกลเพื่อสิฮอดเนาะ
น้องปูน้องแป้งจื่อทางได้แต่ทางปากสองทางไปทางปากสอง
อืม
สงกรานต์ก็สิไปไปหดสงถาดพอ
ไปหดธาตุพ่อ
โดยพาโรงเรียนลงไปพาโรงเรียนลงไปมีที่ไปสา
อืม อืม อืมไปโรงเรียนมันสวยแล้วเดี๋ยวสิบ่ทัน
ว่าลุง